ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมวันนี้มีราคามาแจ้งแนะนำนะครับมาบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ผมเริ่มให้ที่ มูซันคิงก็แล้วกันนะครับ AB เนี่ย320นะครับเกรด C ก็200นะครับเกรด D ก็120นะครับ ABC ก็300นะครับผมนี่คือราคามูซันคิงนะครับส่วนโอชวีหนามดำนะครับ AB 350นะครับเกรด C ก็200นะครับ ABC 330ครับผม ก้านยาววันนี้ AB 200นะครับเกรด C 150แล้วก็ D 100นะครับ ABC ก็190นะครับผม นวลทองจันทร์ AB 240นะครับเกรด C ก็190นะครับD 110นะครับ ABC 230นะครับผม ฟังให้ทันนะครับกระดุม AB 220เกรด C ก็170ครับเกรด D 110นะครับผม พวงมณีวันนี้ AB 220ครับเกรด C 170ส่วน D เนี่ย110นะครับ ABC ก็230ครับ ส่วนหมอนทองวันนี้ ABC 200ถึง225เลยทีเดียวนะครับเกรด C ก็160ครับ D 120ครับส่วน AB 235ถึง240นะครับผมนี่คือราคาทุเรียนวันนี้นะครับผมก็ได้มาประมาณนี้นะครับราคารับซื้อ ที่ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนก็สามารถไปขายกันเองได้เลยนะครับติดต่อกันลงแล้วก็ตัดนะครับก็เป็นราคาประมาณนี้นะครับวันนี้ที่นำมาฝาก เห็นรับซื้อเยอะมากที่สุดตามลงตามอะไรเขาก็ติดราคากันนะครับเราสามารถที่จะ ไปดูได้ พี่ๆก็หาราคามาให้นะครับนำมารวบรวมไว้ที่นี่นะครับผมเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ต้องไปตาม หาที่ไหนนะครับมาดูที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อตาม สถานการณ์นะครับตามฤดูต่างๆของผลไม้นะครับแล้วก็ตลาดค้าส่งต่างๆผมเองก็ จะได้ไปนะครับไปดูไปถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับ นำมาอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการรับชมแล้วก็ดูราคาตลาดนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับผมเองต้องลาไปก่อนสวัสดีนะครับ